สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือหยักไย่นะครับ ที่อยู่ตามในบ้านเรานะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำไม้กวาดหยักไย่นะครับ จาก ขวด น้ำอัดลมนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อไม้กวาดหยักไย่มาให้เปลืองตังค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ นี่ครับวิธีการทำนะครับ เราก็จะนำขวด น้ำอัดลมมานะครับ3ขวดนะครับ เป็นขวดเปล่า ก็ เอาขนาดเท่ากันนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ที่ลดหลั่นกันมาได้นะครับ แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีท่อ PVC นะครับ ขนาด4หุ่นนะครับ มีดกรรไกรนะครับ ตอนแรกครับเราก็จะปาดก้นเขาออกเลยนะครับเป็นก้นขวดนะครับ ก็ปาดออกทั้ง3ขวดเลยนะครับ เราก็ปาดออกลักษณะนี้เลยนะครับ ก็ปาดทั้ง3ขวดนะครับ ครับ หลังจากปาดก้นแล้วเราก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัด นี่ครับ ตัดลักษณะนี้ครับ คือตัด แบ่งครึ่งก่อนนะครับ หลังจากแบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็ตัด อีก3ส่วนนะครับ ก็ทำให้เขาเป็นริ้วๆนะครับ นะครับ ก็ตัดออก เป็นแบบนี้นะครับ ก็ตัดให้รอบเลยนะครับ รอบขวดทั้ง3ขวดเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราใช้กรรไกรตัดนะครับ ให้เป็นริ้วแบบนี้นะครับ ให้รอบขวดนะครับ จากนั้น เราก็จะนำขวดนะครับ มาสวมกันนะครับ ก็สวมลงไปเลยนะครับ นะครับสวมลงไปก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการบีบขวดนะครับแล้วก็ใช้ตะปูลนไฟครับมาเจาะรูนะครับเพื่อที่เราจะล็อก น็อตไว้นะครับ เพื่อให้เขาจะแบนติดนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะไปเจาะ หารูก่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา สวมใส่เรียบร้อยครับเราก็ใช้ น็อตนะครับล็อกไว้นะครับ ถ้า3ขวดนะครับเขา หนาเกินไปนะครับเราก็ใช้2ขวดก็ได้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราจะใช้ท่อ PVC นะครับขนาด4หุ่นนะครับ สวมเข้าไปในที่ปากขวดเราเลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็ ดันให้แน่นๆนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้ ไม้กวาดหยักไย่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการ กวาดหยักไย่กันเลยนะครับว่าจะ ได้ผล เป็นที่น่าพอใจหรือเปล่านะครับ ครับเราก็มากวาดกันเลยนะครับ นี่แหละครับก็กวาดก็สะอาดเลยนะครับ นี่ครับหยักไย่ ไม่เหลือนะครับ นี่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับลืมไปนะครับเราก็สามารถใช้กวาด ใบไม้อะไรได้นะครับ ครับหรือจะกวาดใบไม้นะครับก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้อเนกประสงค์เลยนะครับ ก็กวาดได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ